สวัสดีค่ะ มีพื้นที่ริมโขงมานำเสนอนะคะ ที่นี่เป็นเอกสารโฉนดนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ สังเกตได้ว่าติดถนนดำนะคะ นี่เลย มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ ที่นี่มีน้ำไหลไฟสว่างนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ด้านหน้าแปลงมองเห็นภูเขาลูกนี้ชัดเจนเลยนะคะสองลูกเลยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ริมถนนด้วย นี่เลยค่ะ ถมที่แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ด้านฝั่งอันนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงค่ะทุกคนแล้วก็ภูเขาลูกนี้เป็นฝั่งประเทศสปป.ลาวนะคะ เพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะ ที่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ใครที่สนใจกำลังมองหาที่ดินที่ติดริมโขงนะคะสำหรับจะทำรีสอร์ทนะคะ หรือทำกิจการต่างๆนะคะ สามารถมาอุดหนุนป้าอ้วนได้นะคะ ทุกคน <laughs> นี่เลยค่ะ แปลงนี้สวยมากๆเลยนะคะ เพิ่งเห็นนะ ปกติก็จะมีปนป่านะคะ แต่ที่นี่ก็เขาเอาดินมาถมอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมปลูกเลยนะคะ รู้สึกว่าดินจะแน่นแล้วด้วยนะ เนี่ยดินไม่หลวมนะ ไม่แน่ใจว่าประมาณ 3 ปีได้ไหมเนี่ย ประมาณถมดินไว้แล้วเนี่ย ประมาณ 3 ปีได้แล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ดินแน่นแล้วนะคะ ค่ะทุกคนสังเกตได้ว่าวิวตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ ก็จะมีเรือนะคะ ที่เป็นชาวบ้านเขาหาปลานะคะ ทุกคนฝั่งนี้ก็เป็นสปป.ลาวนะคะริมแม่น้ำโขงแบบนี้นะคะ ที่กั้นเขาทำแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนกั้นดินมีรั้ว แต่ว่ายังไม่ได้ถางให้สะอาดสะอ้านนะคะ ถ้าถางให้สะอาดสะอ้านก็จะดูดีกว่านี้นิดนึงนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินติดริมโขงก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เหมาะมากๆสำหรับทำรีสอร์ททำโฮมสเตย์ทำกิจการร้านอาหารนี่ขอเรียนเชิญเลยนะคะ ที่นี่เหมาะมากเลยค่ะค่ะทุกคน อันนี้อีกมุมหนึ่งของแปลงนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ วิวสวยมากๆนะคะ ฝั่งอันนี้เป็นด้านถนนนะคะ ถนนตรงทางนี้จะไปอำเภอศรีเชียงใหม่ ทางนี้จะไปอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ สามารถออกไปได้สองเส้นทางเป็นถนนเมนหลักเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาทำเลที่จะทำร้านอาหารร้านกาแฟ รีสอร์ทโรงแรม หรือว่าจะทำโฮมสเตย์ขอเรียนเชิญเลยนะคะ ที่นี่เหมาะมากๆค่ะ เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ทุกคนไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ นี่ค่ะ มีบ้านเป็นหย่อมๆก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่ามันไม่วุ่นวี่วุ่นวายนะคะ รู้สึกว่าถ้าทำเป็นรีสอร์ทนี่ก็น่าจะเหมาะสมมากๆเลย ถ้าอยู่ในใจกลางหมู่บ้านนี่ก็ดูบรรยากาศก็ดูแออัดนะคะ ดูอึดอัดไปนิดนึงนะคะ แต่ดังนั้นน่ะ ตรงนี้อยู่ท้ายบ้านถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ไม่จอแจยังอยู่ในพื้นที่ที่สงบลูกค้าอยู่ก็มาพักมาใช้บริการก็สงบจิตสงบใจสบายใจขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน ตัวส่วนของพื้นที่นะคะ ด้านหน้าจะเป็น 50 เมตร ลึกเข้าไป 110 เมตรนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาพื้นที่ติดแม่น้ำโขงก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะคะ ทุกคนแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นตชด.นะคะ ทุกคนนี่เลย ติดริมถนนแบบนี้นะคะ